ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยมะเขือเปราะ 3 ลูก 5 บาท และปลาทู 1 ตัว 25 บาท ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยเล็กน้อย ปิดฝาไว้ รอจนมะเขือสุก เมื่อมะเขือเริ่มสุกดีแล้ว ตักออกมาพักไว้ก่อนได้เลย จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไป 2 ฟอง ผมจะต้มในน้ำเดือด 1 นาที และเมื่อครบ 1 นาทีแล้ว แช่ไว้ในน้ำร้อนอีก 10 นาที จากนั้นก็นำพริก กระเทียม หอมแดง ลงไปคั่ว โดยใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย คั่วให้น้ำแห้งและมีกลิ่นไหม้เล็กน้อย เสร็จแล้วก็ใส่ลงครกได้เลย โขลกให้ละเอียดได้เลยนะครับ เมื่อพริกกับกระเทียมและหอมแดงละเอียดดีแล้ว ใส่มะเขือลงไปได้เลย จากนั้นก็โขลกให้ละเอียดอีกรอบ ตามด้วยการปรุงรสด้วยผงนัว 1 ช้อนชา และน้ำปลา 1 ช้อนชา จากนั้นก็แกะปลาทูใส่ลงไปได้เลย โขลกให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันอีกรอบ ใส่ใบสะระแหน่และหอมเปรย์ลงไป ตามด้วยต้นหอมผักชีซอย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ซุปมะเขือของเรา รสชาติอร่อยกลมกล่อม จ้ำกับข้าวเหนียวร้อนๆ คือฟินมาก ต้นทุนเมนูนี้อยู่ประมาณ 40 บาท บวกไข่ไก่อีก 10 บาท เทคนิคการต้มไข่แบบนี้ บอกเลยว่าหน้าตาน่ารับประทานมากๆ ครับ ไข่แดงและไข่ขาวกำลังสุกพอดี ไม่ต้องเปลืองแก๊สต้มนานๆ อีกด้วย สำหรับเมนูนี้กิน 2 คน สวัสดีครับ